สวัสดีปีใหม่ค่ะทุกคน วันนี้นะคะจะเอาวิธีการล้างทำความสะอาดหอยเชลล์มาฝากกันนะคะ บางทีเรานะคะเห็นหอยเชลล์เนาะที่เขาขายตามร้านค่ะ แต่เราไม่รู้เลยว่าจริงๆแล้วหน้าตาจริงๆของหอยเชลล์เป็นไงเราไปดูกันเลยค่ะ และนี่ก็คือโฉมหน้าของหอยเชลล์สดๆจากตลาดนะคะ วิธีล้างทำความสะอาดนะคะ วันนี้เราจะล้างให้ดู2วิธีด้วยกันนะคะ วิธีแรกนะคะก็คือการล้างแล้วก็เอารอบๆออกไปให้หมดเลยนะคะ ให้เหลือแต่เจ้าตัวกลมๆขาวๆอวบๆที่อยู่ตรงกลางเท่านั้นนะคะ ซึ่งโดยปกติตามร้านอาหารนะคะ ที่เราเคยไปกินกันเนี่ยเขาก็จะเอาออกทั้งหมดค่ะ จนเหลือแค่เจ้าหอยเชลล์ตัวกลมๆอวบๆขาวๆที่อยู่ตรงกลางเท่านั้นนะคะ ก็วิธีการก็ไม่ยากค่ะอันนี้ค่ะ เราก็แค่เอาส่วนที่มันเป็นอยู่รอบๆขอบๆค่ะ ก็จะเป็นพวกอวัยวะภายในนะคะ ของเจ้าหอยเชลล์ของเรานะคะ ซึ่งก็อาจจะมีบรรดาเส้นเลือดบรรดาอึของมันค่ะกระเพาะอาหารปอดลำไส้เหงือกๆอะไรแบบนี้นะคะ ดึงออกไปให้หมดเท่านี้เองค่ะ วิธีการนี้จะเป็นวิธีการที่ง่ายนะคะ และเราก็จะได้หอยเชลล์ค่ะที่เราเห็นกันบ่อยๆนะคะ เป็นขาวๆกลมๆอวบๆแบบนี้นั่นเองนะคะอ่ะทีนี้นะคะ ซึ่งเราก็เอามาล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยด้วยเนาะทีนี้นอกจากวิธีการนี้นะคะ วันนี้จะมาบอกอีกวิธีหนึ่งค่ะ อีกวิธีหนึ่งเนี่ยนะคะก็คือเราอะค่ะจอยอะค่ะรู้สึกเสียดายค่ะ มันจะมีเหมือนกับว่าขอบๆรอบๆมันน่ะมันก็ยังเป็นเนื้อหอยนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วอะมันก็กินได้ค่ะทุกคน แต่ทีนี้ค่ะมันก็ต้องใช้กระบวนการนิดนึงเพราะว่าเราจะเอาเฉพาะส่วนที่มันหน้าตาขี้เหร่ออกค่ะ บรรดาขี้ๆดำๆเหงือกๆอะไรแบบนี้ที่มันหน้าตาคล้ายๆสาหร่ายนะคะ ซึ่งเอาจริงเรียกไม่ถูกนะคะ ว่าเขาเรียกว่าอะไรนะคะ ก็กำจัดดึงค่อยๆดึงออกไปค่ะทีค่อยๆดึงทีละนิดอะค่ะ คือตรงส่วนไหนที่มันเป็น หน้าตาไม่ค่อยดีนะคะ เหมือนเหงือกมันนะคะก็ค่อยๆดึงมันออกไปนะคะ หรือว่ามันจะมีพวกปอดพวกกระเพาะอะค่ะที่มันจะเป็นส่วนที่เป็นสีดำๆนะคะ หน้าตาขี้เหร่แบบนี้ค่ะ อันนี้เราก็จะสามารถค่อยๆดึงมันออกไปได้นะคะ ให้มันเหลือแต่ส่วนที่มันเหมือนเขาเรียกอะไรไม่รู้นะคะ แต่ว่ามันเหมือนเป็นกระโปรงค่ะ <laughs> กระโปรงรอบๆนะคะ ของเจ้าหอยเชลล์ตัวนี้นะคะ ถ้าเราดึงส่วนที่มันดูไม่น่ากินออกไปทั้งหมดแล้วน่ะ มันก็จะยังเหลือตัวที่เป็นเหมือนเนื้อเยื่อที่มันอยู่รอบๆนะคะ ซึ่งการล้างแบบนี้ทำแบบนี้นะคะ มันจะทำให้เราแบบได้เนื้อหอยเชลล์เพิ่มขึ้นค่ะ จริงๆคือมันเกิดมาจากความเสียดายนั่นเองนะคะ ว่าเราดูแล้วว่า บรรดาเขาเรียกอะไรนะเหมือนแบบเนื้อมันรอบๆอะค่ะ มันก็กินได้อยู่ มันก็แบบหน้าตาดีนะคะ กินได้อยู่นะคะ แต่ถ้าเราแบบไม่กลัวเสียเวลาก็ค่อยๆล้างนะคะ ค่อยๆลอกออกไปค่ะ เจอเส้นๆที่มันเป็นเหมือนเส้นอึมันนะคะ น่าจะเป็นเส้นเหมือนคล้ายๆเส้นที่หลังกุ้งอะค่ะ เราก็ดึงออกไปค่ะ มีกระเพาะอะไรแบบนี้เราก็ดึงออกไปนะคะ เราก็จะได้หอยเชลล์ค่ะ ที่มีเนื้อมีหนังมากขึ้นกว่าเดิมแบบนี้นั่นเองนะคะ เห็นไหม แล้วพอทำเสร็จแล้วนะคะ ก็อย่าลืมเก็บเปลือกเอาไว้ด้วยสำหรับตอนย่างนะคะ และนี่ก็คือหน้าตาหอยเชลล์ค่ะ หลังจากล้างทำความสะอาดเรียบร้อยพร้อมกินค่ะ และถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ